สวัสดีครับทุกท่าน หลายท่านนั้นมีความเดือดร้อนมากๆ โดยเฉพาะในส่วนของมาตรการเยียวยา มีพี่น้องประชาชนหลายท่าน ต้องการได้รับเงินเยียวยา โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั้น ตัวท่านนั้นมีสิทธิ์อย่างชัดเจนครับ ที่จะได้รับเงินเยียวยา แต่หลายท่านก็สงสัยว่า ตนเองนั้นประกอบอาชีพอิสระ โดยไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า หรือแม้แต่บางคนก็ไม่เคยมีประกันสังคมเป็นของตนเองเลย จะทำอย่างไรดี คำตอบคือ จำเป็นครับ ที่จะต้องสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งสามารถสมัครได้ง่ายๆที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จีโอ ดอท ที เอช หรือพิมพ์ค้นหาว่าสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แต่เมื่อสมัครไปแล้ว หลายท่านก็ยังมีข้อสงสัยว่า ในระยะแรกๆนั้น ระบบขึ้นว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับเงิน แต่หลังจากนั้นทำไมถึงขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์ ตัวเองจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทหรือไม่อย่างไร จากการที่ผมนั้นได้ไปหาข้อมูลในช่องข่าวต่างๆ เป็นที่ทราบกันแน่ชัดครับว่า ท่านนั้นได้รับเงินอย่างแน่นอน แต่ต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่าทางการนั้นจะรวบรวมข้อมูลก่อน เมื่อรวบรวมข้อมูลเสร็จแล้ว จะทำการประมวลผลครั้งเดียวทีเดียว แล้วประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ฉะนั้นที่ระบบขึ้นว่าไม่มีสิทธินั้นก็เนื่องจากว่า ระบบกำลังอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล ยังไม่ได้ทำการประมวลผลนั่นเองครับ โดยในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ จะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน ที่จะได้รับเงินในงวดที่สอง ซึ่งในงวดแรกนั้นก็จะได้รับเงินประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม อย่างไรก็ดีต้องย้ำกันอย่างนี้นะครับว่า ไม่ได้โอนงวดเดียวครั้งเดียวทุกคน แต่เป็นการทยอยจ่ายนั่นเองครับ สำหรับวันนี้มีสิ่งใดสงสัย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ